สวัสดีค่ะ พบกับ Channel KAMSING Family นะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเห็นเบสใส่ชุดไหมคะ นี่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 นะคะ นะวันนี้นะคะทุกคนเบสจะพาทุกคนนะคะ ไปตามติดชีวิตเบสหนึ่งวันนะคะ ที่มหาลัยเหมือนเดิม ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ เบสย้ายมหาลัยแล้วเบสก็ยังไม่มีเพื่อนนะคะ แล้วก็โควิดพอดี ก็เลยทำให้เราไม่มีเพื่อนยาวเลยนะคะ วันนี้ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราจะได้ไปมหาลัยนะคะ แล้วก็จะได้รู้แล้วว่าสรุปเนี่ยเบสจะมีเพื่อนไหมจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นสักคนสองคนไหมนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ทุกคนนี่เบสก็จะให้ทุกคนดูก่อน นี่คือหน้าสดเห็นปะทุกคนมันก็จะมีรอย นี่นะคะเห็นปะก็จะมีรอยสิวเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแอบทาครีมกันแดดไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเรามาแบบว่าไม่ทาอะไรเลยหน้าเราก็จะแบบ หนักกว่านี้นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้ากันก่อนนะคะ เป็น everyday look นะคะ ที่เราใช้ไปมหาลัยหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะคะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเบสใช้รองพื้นตัวนี้ค่ะทาดามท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 าม L'Oreal Paris Infallible ยี่สิบสี่ H Matte Cover นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะเป็นที่สุดรองพื้นคุมมันของ L'Oreal Paris นี่นะคะ เพราะว่าปกปิดนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเบสก็จะลองบีบให้ดูเนื้อมันใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็แตะ ก็แต้มไปเลย นี่นะคะทุกคนเบสก็ทารองพื้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั่วหน้าแล้ว ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเกลี่ยกันเลยนะคะ ทุกคนดูตรงนี้ดิตอนแรกอะมันเป็นรอยสิวใช่ไหมดูดิ ปกปิดเนียนเวอร์คุมมัน matte เวอร์แล้วก็ติดทนนานเวอร์นะคะ โอ้โห เบสเกลี่ยทั่วหน้าแล้วนะคะ หน้าผาก คาง โอ้โห ทุกคน เกลี่ยง่ายเบาเวอร์ประเทศไทยนะคะ ก็จะแบบแดดแรงเวอร์ใช่ป่ะ แล้วแบบเวลาเราไปเรียนอย่างเงี้ย เราก็จะต้องเจอแดด เจอ ยู วี ส่องอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยู่ในที่สาธารณะ อยู่ในที่แจ้งตลอดอย่างเงี้ย แต่ว่ารองพื้นตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มาก เพราะว่ากันแดดได้ด้วยนะคะ เลิศไปอีกแม่จ๋า ว้าว ปกปิดได้ดีเวอร์อะนี่คือลงรองพื้นแล้วก็ไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์อะไรปกปิดแล้ว เพราะว่าปิดได้หมด อันนี้เบสลองลดแสงให้ทุกคนดูเลยนะว่ามันปิดหมดจริงๆ เห็นปะหน้าเนียนเลยอะ เฮ้ย ดูดิ นี่คือไม่ได้ทาตัวอื่นเลยนะ คือลงรองพื้นปุ๊บแล้วก็ปิดปกปิดทีเดียวเลยอยู่ ปังมากแม่ไม่ไหวปังสุด ต่อไปเราก็ลงแป้งลงเครื่องสำอางเบาๆได้เลยเป็น everyday look นะคะ ไปแต่งหน้ากัน บอกเลยว่าคลิปนี้น่าจะเป็นแบบคลิปแรกเลยนะคะ ที่เบสแบบแต่งหน้าโชว์อะไรเงี้ย เพราะปกติเบสไม่ค่อยแบบ แต่งหน้าโชว์เท่าไหร่นะคะ เพราะเราก็แบบเออไม่ได้แต่งเก่งขนาดนั้นกลัวแบบคนได้วิธีเราไปแล้วแบบอาจจะไม่เป๊ะ อันนี้อยู่ที่ความถนัดนะคะทุกคน มองซะว่ามันเป็นศิลปะ นี่นะคะ ตรงนี้ช่วยให้คางเรียวนะคะ จริงเบสว่าเบสก็แบบเป็น beauty blogger อะไรอย่างงี้ได้นะทุกคน เราก็ใช้มือนะคะทุกคน แล้วก็ วาดไปนะคะอ้าได้ไหมเหมือนอยู่นะอ้า เสร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นไง นี่ก็คือแบบ everyday look นะคะ นี่นะคะ วันนี้เปิดเรียนวันแรกใช่ไหม ต้องวุ่นวายแน่ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศที่มหาลัยเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะ ขอตังค์ไปโรงเรียนหน่อยค่ะ
โอ้โห เอากี่บาทลูก
วันนี้น่าจะใช้ประมาณ สามพันนะคะ
สามเอาสามร้อยก่อนได้ไหม
อ๋อ ขอตังค์ผู้ปกครองก่อนนะคะเด็กๆเฮ้ยได้จริงๆค่ะสามร้อยจริงๆค่ะสามร้อยก็เอาเอามาเลยค่ะ
นะ หมดแล้วเนี่ยนี่สามร้อยจริงสามร้อยเนี่ยโอ้โห
ได้เงินไปโรงเรียนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ตกใจหมดเลยนานๆให้ตังค์ลูกทีเพราะปกติมีแต่มีแต่ขอตังค์ลูก
สวัสดีค่ะ แม่
แหม
<laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนเบสก็ถึงมหาลัยกรุงเทพแล้วนะคะ ก็เป็นมหาลัยที่เบสย้ายมาเนาะ อันนี้ทุกคนก็คงจะรู้แล้วนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าอย่างที่บอกว่าคือช่วงนี้ก็โควิดใช่ไหม เขาก็ให้นักศึกษาทุกคนใส่แมสลงไปด้วยนะคะ นี่แมส วันนี้เบสใช้รองพื้นของ L'Oreal Paris ใช่ไหมคะ รองพื้นตัวนี้เนี่ยไม่ติดแมสด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ วันนี้เบสจะลองใส่แมสทั้งวันใส่แบบ ใส่อย่างนี้เลยนะ แบบว่าแนบกับหน้าไปเลยอย่างนี้นะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าเลิกเรียนกลับบ้านไปแล้วเนี่ย รองพื้นจะติดแมสหรือเปล่า ปกติผู้หญิงใส่เนี่ยจะเปื้อนใช่ไหมเนี่ยจะเปื้อนเป็นแบบว่าเป็นรอยเครื่องสำอางตรงนี้ แต่ว่าวันนี้เรามาดูกันว่ารองพื้นของ L'Oreal Paris เนี่ย จะไม่ติดแมสจริงไหมนะคะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวไปใส่ตั้งแต่ตอนนี้เลย แล้วเรามาลุ้นกันนะคะ อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นการทดลองจริงๆ เบสก็จอดรถเรียบร้อยนะคะ รถเบสอยู่ข้างหลัง ก็จะบอกว่ารอบนี้หาที่จอดได้ง่ายกว่ารอบก่อนนะคะ เอาจริงๆคนก็จะมองอีกแล้วว่า ถ่ายอะไรเนี่ย คือทุกคนเข้าใจว่าบางคนเขาก็ไม่รู้จักเบสเนาะเขาก็อาจจะแบบว่า เออเป็นอะไรถ่ายอะไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครที่เขารู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่แปลกใจว่าเราเป็นยูทูบเบอร์เบสมีเรียนตอนเที่ยงนะคะวันนี้แต่ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงนะ เราไม่ได้มาสายนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะทานข้าวก่อนแล้วก็ค่อยเข้าเรียนเนาะคือเบสไม่มีเพื่อนใช่ป่ะแต่ว่าเบสลงเรียนกับรุ่นน้องนะคะ รุ่นน้องคนที่นั่งเรียนข้างเบสถ้าใครจำได้
เอาใหม่ได้ไหมเทคใหม่ได้ไหม
ไม่เทค
เอาสดเลยเหรอ
รายการนี้ไม่มีเทค น้องเจอเพื่อนนะคะ คือน้องเจอเพื่อนแต่เบสยังไม่มีเพื่อนอะ คือที่น้องเป็นรุ่นน้องเบสอะเพราะว่าน้องอะเป็นเป็นแบบอายุน้อยกว่าแต่ว่าได้มาเรียนพร้อมกันน้องก็เลยเรียกเบสว่าพี่เราก็เลยเป็นพี่น้องกันนะคะไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลยซะงั้น ไปจ้าเราจะไปหาอะไรกินนะคะเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง อ้าวเขาไม่หยุดเหรอ
นี่เขาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลาง
เขาอยู่ตรงนี้
วิถีเด็กมากรุงเทพคือต้องวิ่ง
ต้องทำไมต้องวิ่งเหรอ
ต้องวิ่งต้องวิ่งต้องไม่ต้องแย่งนะ
วิ่งค่ะลูก คนเยอะมาก เยอะกว่าวันนั้นที่เบสมาอีก
มันเป็นมันเป็นวันที่เราเปิดเทอมด้วย เด็กเลยเยอะ
เยอะมาก เดี๋ยววันนี้ให้เตอร์พาทัวร์ดีกว่า เออเพราะว่าพี่ไม่ค่อยรู้
เดี๋ยวต้องพาทัวร์เดี๋ยวก็พาทัวร์
เออได้ เอ๊ะ ดูคนดิ นี่คือน้องจะพาไปดูอะไรนะ
ไปพาไปดูเล้าหมีเดี๋ยวจะพาไปกิน
คืออะไรวะเล้าหมี
เล้าหมีมันเป็น feel เหมือน แอบเหมือนคาเฟ่เบา
ตรงนี้นะคะที่น้องจะพามาดู วันนั้นที่เบสพาทุกคนมาคือเบสพาดูแต่ข้างนอก ไม่รู้จะมีแต่ว่าช่องอื่นก็มาถ่ายเยอะแล้วแหละเนาะ
ๆเยอะ
เออ
เดี๋ยว
ตัวสนุกอะนะ
มีมี
ฮะ
มีกระสอบทราย
กระสอบทราย
ตรงนู้นตรงนู้นเป็นกระสอบทราย
มีไว้ทำไมวะ
คนเลย คนว่ามีกระสอบทรายจริงๆ มามาต่อย
คือต้องเครียดก่อนแล้วก็มาต่อย
ต้องเครียดมาต่อย
เรียนหนักแล้วก็มาต่อย
ก็ไม่หนักนะเล่นแปดตัวเก้าตัว
หนัก
ก็
เรียนหนักจริง
ส่วนมากอะเพื่อนอาจจะอยู่ต่างคณะต่างอันนี้กันหมดเลย
นะจ๊ะสองคนจ้ะ สองคนท้วนจ้ะ เราทำการถอดแมสนะคะ แฟนคลับอะชอบชอบเมนว่านั้นเว้ยแบบเวลาพี่อยู่กับเพื่อนคนไหนบ่อยๆใช่ปะก็จะบอกว่าแฟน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  เออเขาจะชอบบอกว่าแฟนพี่เบสแฟนพี่เบสอะไรเงี้ย อยู่กับใครไม่ได้เลย โดนจับเป็นแฟนหมด แต่เตอร์นี่เป็นน้องนาง friendly นะคะ นาง friendly เป็นแบบคนแรกที่เบนรู้จักในมหาลัยนี้ ต้องขอบคุณน้องมาก
ไม่เราต้องเล่าว่าเรารู้จักกันได้ยังไง
เออ ลืมแล้วอ่ะ
เพราะว่าแบบ story มันจะยาวมาก
เออ ลืมแล้วอ่ะ
A few moments later.
เรากำลังจะเข้าเรียนนะคะ อาจารย์ไม่มีใครพูดเลยในห้องไม่เงียบเลยโคตรเงียบแล้วเราจะมีเพื่อนปะวะ
อยู่แค่นี้ ไม่รู้อยู่แค่นี้นะรู้ยัง
ไม่มี ไม่มีเพื่อนอีกแล้ว
ทักษะ soft skill ทำงานร่วมกันเป็นทีม
พูด
การเอ่อเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมคือเข้าใจบริบทต่างๆ เช่นเราเราเราจะทำรายการขึ้นมาใหม่ เราต้องรู้ว่าสังคมไทยมันทำอันไหนได้ไม่ได้ ใช่ปะไปทำรายการผีไปอยู่เมืองนอก ยากนะ แต่คนอวดผีไปฉายเมืองนอกไม่มีใครดูนะเขาไม่เชื่อนะเขาไม่เชื่อว่าตายไปแล้วไม่
ออกมาให้ได้ ในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา Blackpink ได้ทยอยปล่อยทีเซอร์อัลบั้มใหม่ออกมาให้ได้ชมกัน เจนนี่คิม หนึ่งในสมาชิกวง Blackpink ได้ปล่อยผลงานเดี่ยวเพลงโซโล่ในปี สองพันสิบแปด
มึงเลยใคร
เจนนี่คิม
และทำสถิติเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกของเกาหลี ที่มียอดคนดู เอ็ม วี ทะลุ สี่ร้อย ล้านวิว
คะอ่ะ
ชอบเจนนี่ค่ะ
คำถาม Black
คือว่าตอนนี้นะคะครูเขาให้จับกลุ่มกันใช่ปะ
อืม
จับกลุ่มสิบคนแล้วทุกคนดูกลุ่มเบสมีใครบ้าง โชว์นี้โชว์นี้เตอร์โชว์นี้
เราจะปิดตรงนี้ไว้นี่เป็นข้อมูลส่วนตัว
สองคนท้วน
เรา
ไหนครูเขาบอกให้จับสิบคนไงแต่เราไม่มีเพื่อนไง
เราแบบนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่
เออ
เรามาเรามาน้อยแต่เราก็มา
ทำเป็นงานคู่เอา
งานคู่ มีนาโซ เห็นไหม
สุดว่ะมาดูคนอื่นดิเขาอยู่กันเป็นกลุ่ม
แล้วงานแล้วงาน final ไม่ใช่งานชิ้นเล็กๆนะ
ก็บอกเพื่อนแกดิ
ข้อมูลฉันขอ add ไลน์หน่อย
คือน้องเตอร์ก็จะรู้จักกับคนในห้องนะคะแต่ว่าน้องแบบเลือกที่จะ อยู่ทำงานคู่กับเบสได้คิดดูดิ น้องน่ารักน้องกลัวเบสแบบทำงานคนเดียว แก อยู่สองคนไม่ได้เขาให้อยู่กลุ่ม อ่ะเขียนชื่อ เราก็ต้อง ขอกลุ่มในห้องนะคะอยู่กับเพื่อนในห้องแต่ว่าแบบไม่ได้รู้จัก เพราะว่าครูเขาไม่ให้ทำเดี่ยวหรือคู่อ่ะเขาให้ทำสิบคนนะทุกคน แต่จริงๆอะเบสอะชอบงานเดี่ยวมากกว่านะ เพราะว่ามันเป็นการรับผิดชอบของเบสคนเดียวมันก็ง่ายอะคือเราไม่ต้องแบบคอยตามคนนู้นคนนี้ให้ทำงานนึกออกปะถ้าเรามีความรับผิดชอบของเราอะมันก็จบ ตอนนี้นะคะทุกคนเบสก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ ก็เปิดเทอมวันแรกก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้แบบมีเรียนอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ เราก็เดินทางกลับบ้านกันก่อนเนาะขับรถ ตอนนี้นะคะทุกคนเบสก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ เปิดเรียนวันแรกก็รู้สึกดีใจมากที่แบบได้เจอเพื่อนเจอครูแบบได้เรียนแบบตัวต่อตัวไม่ได้แบบเรียนออนไลน์นะคะ ก็รู้สึกแบบเออในที่สุดก็ได้กลับมาเรียนแบบแบบเดิมสักทีนะคะ ก็รู้สึกดีใจอยากให้เป็นแบบนี้ไปนานๆนะคะ ทุกคนอ่ะแล้ววันนี้นะคะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเบสอ่ะใช้รองพื้น matte cover นะคะอ่ะเดี๋ยวเบสจะเปิดหน้าแล้วนะแทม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 นี่นะคะ คือเบสอะเจอครูเจอเพื่อน มีเหงื่อ แล้วก็แดดก็ร้อนนะคะ วันนี้แต่หน้าเบสก็ยัง matte นะคะทุกคน เพราะว่ารองพื้นตัวนี้นะคะ คุมมันได้ดีจริงๆค่ะ ปกตินะคะ เวลาอากาศร้อนอากาศชื้นเนี่ยหน้าเบสก็จะเป็นสิวง่ายมาก แต่พอเบสมาใช้รองพื้นตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่เป็นเลยนะคะ และที่สำคัญคือช่วงนี้เราใส่แมสใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นงานสิวหรือว่างานแมสหรือว่างานที่หน้าเรายัง matte แบบนี้นะคะ ตัวนี้เอาอยู่จริงๆค่ะอ่ะและที่เบสบอกว่าเบสจะให้ทุกคนดูแมสที่เบสใส่ทั้งวันนะคะ อันนี้คืออันที่ใส่เลยนะ ที่เบสครอบอยู่นี้นะคะ ทั้งวันอย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะ เอาแบบใกล้ๆเลยนะว่าแบบมันติดขนาดไหน เฮ้ยเหลือเชื่อ คือมันไม่ติด คือแบบแค่ตรงนี้นิดเดียว คือตรงอื่นคือไม่มีเลยอะคือแบบปกติอะผู้หญิงอย่างเราจะรู้ใช่ไหมว่าเออช่วงเนี้ย คือถ้าเราลงรองพื้นหรือแต่งหน้าคือแบบมันจะแบบเป็นคราบเต็มเลยแต่นี่คือไม่มีเลยทุกคน Amazing ไม่อยากจะเชื่อ และสำหรับใครนะคะที่กำลังหารองพื้นที่ติดทน แล้วก็ไม่ติดแมสนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อ matte คุมมัน หมดปัญหาเรื่องสิวอุดตันนะคะ เบสแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ตึมตึมตึมอ่ะใกล้ๆกล้องใกล้ๆกล้องนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ L'Oreal Paris Infallible ยี่สิบสี่ H Matte Cover นะคะ นี่อ่ะใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆและคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบว่าตามติดชีวิตเบสหนึ่งวันอยากให้เบสทำอีกนะคะ ก็กดไลค์เยอะๆนะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ กด subscribe <laughs> กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์แชร์ กดทุกอย่างที่อยู่ข้างล่างนี้ให้เบสด้วยนะคะ ยกเว้น dislike นะทุกคน โอเคปะโอเคนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย